ยังไงบ้างมันมีเข้ามาไหมแบบเนี้ยเพราะเรามีเวลาน้อย
ค่ะ ทำไมมีเรื่องนี้แล้วล่ะ
ไม่มีแล้วเข้ามาแล้ว
เอามา
ฮะอะไรนะ
เรื่องหัวใจมีการเข้ามาไหมคะ
เดี๋ยวได้อย่าเลิกนะ พี่ยังไม่ได้เข้าเรื่อง
มีไหมมีไหม
อ่า
อะไร อะไรไงยะดา ไม่งั้นพี่ถามเลยนะ
ถามว่า
ถามว่าTikTok เขาจับเรา
กับ
นัท LYKN
อ๋อ
แล้วเขาไปวงว่าเนี่ยไป
โอ้ยตกใจ
เดทด้วยกันที่คาเฟ่นี้ใส่สร้อยอันเดียวกันใส่กระเป๋าเดียวกัน
ฮะ พี่มายาทำไมทำหน้าแบบนั้น
มองหน้าพี่ลูกอะยังไงบ้าง
เอาไปยังไงบ้าง
หลังจากที่เราเคยไปเล่น MV ให้เขาแล้ว
ที่เดียวกันเหรอคะ
ใช่
ไม่น่าใช่
อ่า
ไม่น่าใช่เพราะไม่ได้ไปด้วยกัน
อ่า
คือหลังจากทำงานจบปุ๊บก็คือจบเลยแยกย้ายค่ะไม่ได้มีอะไรเลย
อ่าเพราะว่ามันมีทั้งแบบว่ามุมเดียวกันใส่สร้อยเหมือนกันกระเป๋าก็สะพายเหมือนกันมีตุ๊กตาเหมือนกัน
หรอ มีตุ๊กตาเหมือนกันอีก
ใช่
<laughs> โอ้น่าจะบังเอิญค่ะ
อ่า
แต่หลังจบงานก็
ใช่ค่ะ
อ่ะแล้วตอนไปเล่น MV เป็นไงบ้างเพราะว่าเราต้องเล่นคู่กับเขาใช่ไหมเขาเป็นบอดี้การ์ดของเราใน
ใช่อุ้ยดูแล้ว
MV ใช่
หรือเปล่า
ใช่เขาปกป้องเราเลย
หรือดูแค่ใน TikTok สั้นๆ 30 วิ
ไม่ดูเขาด้วยจริง
ไม่ป้องกันเราเลยเราก็เดินเป็นเราเป็นดาราในเรื่องดูอยู่
เออ โอเคโอเค
ที่บ้านมีเน็ต ยังไงบ้าง
พี่เติมเน็ตให้หนูหน่อย
ๆเออเอาไงบ้าง
อะยังไงสัมพันธ์
การทำงานของเขา
ก็ดีค่ะคือวง LYKN ทั้งวงน่ารักมากแล้วก็
อ่า
energy เยอะสุดๆคือคนที่ energy เยอะสุดๆนะคือเลโก้ค่ะ
อ่าใช่
เลโก้คือ energy แบบเยอะเยอะมากใช่ค่ะแล้วก็เต้นเก่งด้วย
หัวทอง อ่า
หนูชอบมากค่ะวงนี้เพราะว่า เพลงเขาเพราะแล้ว perform ดีด้วย
อ่าพอเขาจับมาคู่กับนัทเราซีเรียสไหมหรือว่ายังไง โฟกัสหมายถึงว่าเขาวงมาเป็นแบบเป็นทำเป็นคลิปเลย
ไม่ซีเรียสเพราะว่ามันไม่ได้มีอะไรค่ะ
แต่ว่าตอนนี้ก็คือยังโสด
ไม่เต็มปาก ไม่ใช่อะไรไม่ใช่แล้วล่ะ ต่อเลยแล้วกัน
ไม่ได้ตอบอะไรเลย
เออ โสดไหมคะโสดไหม
ค่ะ
โสดไหมคะ
อะไรนะ
มีคนคุยอยู่
เจดาหนูเป็นนักแสดงอยู่เล่นละครมาทั้งทุกบทบาท
คะ
แต่ว่าที่เราไม่เนียนไม่เนียนลูกไม่เนียน
แต่อันนี้ไม่เรียนเลยเหรอ พูดถึงเรื่องอื่นพูดถึงเรื่องอื่น
เออตรงนี้แหละสนุกน่าสนใจแล้วนะ
ขอคำตอบอันนี้ก็เดี๋ยวให้ข้ามให้ ตอนนี้ไม่โสด ยังไง
หัวใจว่างไม่ว่างอ่ะตอบ
ไม่มีล่า มีล่า
อ่ะถ้าว่างว่างพยักหน้าไม่ว่าง
เอามีสัญญาณด้วย
อ่า
อ่า
โอเคค่ะ
อ่า
เอาแล้วนะ
อะไรนะ
แต่ก่อนไม่เขินแบบนี้นะเวลาถาม
นี่หนูไม่ได้เขินเลย
มันมีพี่ล่านะ
มีพิรุธเหรอ ทุกคนเป็นพยานเหรอคะ
ตอบอย่างมั่นใจ
ตอบว่าอะไรคะ
โสดหรือเปล่า
อ่ะถ้ายาดาพร้อมเมื่อไหร่ยาดาจะมาบอกพี่ใช่ไหม
ใช่
อ่าโอเคอ่าจบค่ะ
<laughs> โอเคขอบคุณค่ะ